เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ภาคบ่าย 30 มกราคม พุทธศักราช 2515 วันนี้เรามีงาน ติดตั้งไฟเซนเดเรียหรือว่าเซนเรียเนี่ย ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้เราติดตั้งตัวใหญ่เลยนะ ตัวนี้เป็นตัวไฟ ระยะหรือไฟพวง ที่เป็นตัวใหญ่นะ ยาวลงมาจากบนโน้นก็คง 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตรนั่นแหละ ก็มองดูนี่แล้วก็ 3 เมตรกว่า 4 เมตรนะ บนโน้นก็ติ๊ก ปริตเอี่ยมป้อนะ ติ๊กก็มาแต่เมื่อวานแล้ว กุบาตู แล้วก็วีระนาบุญนะ แล้วก็แบกของ ส่งไม้ก็ปนกรคำแปลนะ มาถวายงานวันนี้นะ ตรงนี้โคสิตาแล้วก็แม่สานิตศักดานะ กำลังประกอบชุดนะ ประกอบชุดนี่ก็ เตรียมไว้เพื่อจะนำขึ้นไปข้างบนเพื่อจะไปติดตั้งนะ อันนี้เป็นชุดเรียกว่าชุด คริสตัลนะ นำขึ้นไปข้างบนนะติดตั้งที่ ไฟระยะด้านบนนี้นะ อันนี้เป็นไฟติดบูชาพระหยกมรกต แล้วก็ทันตธาตุหลวงตาอยู่บริเวณนี้ด้วยนะ อันนี้ก็มีช่างที่คุณมาลัยส่งมา แม่ชีจิราปุญญา ข้างในก็ประมาณนี้นะโยมพรโยมติ๋มก็มาวันนี้นะ มาทำบุญ แม่ฉลวยบ่อไทยมาทำบุญเสา ศาลาปฏิบัติธรรมหลวงปู่ประสานสุมโนวันนี้ด้วยนะ โยมพรโยมติ๋มก็มาอนุโมทนาบุญกับแม่ฉลวยบ่อไทยด้วยนะมาร่วมบุญด้วย ด้านนอกก็ยังมีช่างแดง มีจึงสุนันทาวงศาเทียมตานีห้องประมง อยู่ด้านนอกนะกำลังทำงานกันอยู่บริเวณนั้นกำลังพ่นสีอยู่ ส่วนด้านในนี้ก็ตามภาพเลยนะ ยังน่าจะมีด้านนอกๆโน้นอีกน่าจะเป็นพวกแม่ชีนรินทา แต่งฝ้าอยู่ด้านนอกโน้น เมื่อวานเห็นทำงานอยู่ตรงนั้นวันนี้น่าจะนะ ยังไม่ได้ออกไปดู ส่วนทีมของช่างแสนก็ กำลังไล่สีอยู่นะช่างแสนกำลังไล่สีอยู่ ก็เป็นการงานที่ ทำขึ้นมาอย่างดีทีเดียว สำหรับลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านที่ ทำงานวันนี้นะ ด้านนอกก็ยังมีทัศนีคิ้วสูงเนินอีกท่านนะ มี คำโพธิธาคำ มี สมานรำพึงกิจดอน ก็ประมาณนี้ลูกศิษย์ลูกหามาถวายแรงกัน ส่วนด้านนี้ เขาทำกันต่อหรือเปล่าวันนี้ น่าจะเป็นของมวยอริสาเจ๊กมดันนะ อยู่ฝั่งด้านหลังนะ พระอาจารย์ขึ้นไปไม่สะดวกนะ ของมวยอริสาเจ๊กมดันนะ อันนี้ก็ตามภาพเลยนะแม่ชี ปินตามายา ก็แม่ชีก็ช่วยทำงานกัน ทุกๆแม่ชีเลยทีเดียว วันนี้30 มกราคมครบรอบละสังขาร องค์พระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน น้อมรำลึกถึงองค์ท่านแล้วก็แน่นอนทีเดียว มหาวิหารพุทธปรินิพพานมีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์พระแม่ครูอาจารย์หลวงตา อย่างน้อยอาตมาก็เคยอยู่กับองค์ท่านอาศัยร่มบารมีของท่าน แล้วก็จะมีการอัญเชิญทันตธาตุขององค์พระแม่ครูอาจารย์หลวงตา มาที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้หน้างานก็จะประมาณนี้ มีบางอย่างที่ขาดบ้างเล็กน้อยที่ส่งมา อาจจะต้อง เรียกขออุปกรณ์เพิ่มเติมนะ จะได้ทำให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะ อันนี้ตามภาพเลยนะ ผู้ประกอบผู้ช่วยอันนี้ก็สำคัญ ต้องนับว่าอุปกรณ์เรากี่ตัวกี่อันกี่ชุดที่จะส่งขึ้นไป ทีมนี้ก็จะส่งไม้ยูคาขึ้นไปเพื่อจะรัด ให้ผู้คนหรือให้แม่ชีขึ้นไปยืนเพื่อจะประกอบชุดได้นะ ส่วนทีมนี้เขาก็แต่งสีสัน ของเสาที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ส่วนบนไปฝั่งโน้นก็เป็นทีมปูหินอ่อน ส่วนโซลาร์เซลล์ที่จะต้องมาแก้ไขขยับ แบตเตอรี่นะ ตอนติดตั้งก็เรียกง่ายๆเราติดตั้งแล้วก็ตามตัวยากเหมือนกันนะ ก็ยังไม่มาขยับให้เลยนะ อันนี้ก็เป็นหน้างานที่เห็นกันแบบนี้นะ ถ้ามีไฟสะท้อนขึ้นไปแล้วท้องฟ้าก็กลายเป็น สีแบบนั้นเลยที่จริงฟ้าเราเป็นสีฟ้าแบบนี้นะ แต่พอโดนไฟที่มีสีทองเข้าไป ก็ทำให้ท้องฟ้าเป็นไปเองโดยสี เป็นไปเองนะ ไฟนี่หลักๆเลยของลูกป้อมลีลากุลวณิชเป็นเจ้าภาพถวายนะ ลูกป้อมนี่ก็ทำบุญกับท่านพ่อเรียกว่าทุกขนานเลยเกาะติดไม่ห่างเลยทีเดียวนะ อนุโมทนาสาธุเป็นอย่างยิ่งก็จะเห็นว่ามหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็มีญาติโยมมากราบมาไหว้กัน ตลอดเลยนะ เป็นบุญบารมีกันจริงๆที่จะได้สรรสร้าง คุณงามความดีให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนี่คือ ภาคบ่ายๆของวันนี้30 มกราคม พุทธศักราช 2515 รำลึกถึง 11 ปี แห่งการละสังขารขององค์พระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน และน้อมในเมตตาบุญญาบารมีของหลวงตา ที่ท่านก็จะมาโปรดที่นี่โดยท่านครูอาจารย์สุรานประภัสโร จะได้มอบทันตธาตุของหลวงตามาประดิษฐานอยู่บริเวณนี้แหละหน้าพระหยกมรกต อย่างความปลาบปลื้มปิติยินดีให้กับ ศิษยานุศิษย์วัดป่าภูผาสูงและพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างยิ่งเช่นเดียวกัน นี่คือหน้างานในวันนี้ภาคบ่าย ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นหน้างานขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคน ลูกศิษย์ลูกหาที่มาถวายแรงถวายงาน ทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะเรายังมีโรงครัวยังทำอยู่ด้านโน้น 3-4 ท่าน และด้านนี้ก็อยู่ด้านนี้ทำงานกันอยู่ด้านนี้ เป็นสิ่งที่ดีงามและวิหารพุทธปริพานหินทรายเขียว อันนี้ไม่ใช่ปูนนะหินทรายเขียวน้ำหนัก 900 ตันนะอัญเชิญมา ที่นี่แล้วก็แกะสลักที่นี่เลย สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ได้เห็นความงามของมหาวิหารพุทธปรินิพพาน สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนี่คืออัปเดตในวันนี้ แล้วก็แน่นอนทีเดียวขอสักนิดหนึ่งเพิ่มเติมก็ร่วมบุญร่วมกุศลได้ มี ประติมากรรมเทวดา องค์ละตนละ 1,500 บาทแล้วก็เรือนแก้ว 1,500 บาท แล้วก็ยังมี อีก 1,500 บาทนั่นก็คือ เขาเรียกอะไรอีกล่ะ <laughs> ลืมชื่ออยู่เรื่อยเลยด้านนอกนะเรียกว่า ลืมชื่ออยู่เรื่อยเลยที่เป็นแหลมๆอยู่บนยอดๆอ่ะ <laughs> ช่อฟ้านะเป็นช่อฟ้าก็ ร่วมบุญได้ 1,500 บาทด้านนอกๆก็ร่วมบุญได้นี่คือการบุญการกุศลที่ทุกท่านสามารถจะร่วมบุญกับอาตมาพระมหาธินาถ ก็สาธุกับท่านเจ้าภาพที่ ร่วมหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพเสา หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพภาพวาด บุษบก แล้วก็เจ้าภาพในจุดอื่นๆ ที่สามารถ มีบุญวาสนาบารมีได้ร่วมกันกับอาตมาพระมหาธินาถสร้างมหาวิหารพุทธปริพันธ์ให้สำเร็จก็คิดว่าปลายปีนี้จะสมโภช ก็เลยเร่งกันใหญ่เลยเพื่อจะให้สำเร็จในปลายปีนี้ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนี่คืออัปเดต ในวันนี้ขอเจริญพร